วิธีเจียวน้ำมันหมูนะคะ เจียวน้ำมันหมูอย่างไรให้ใสนะคะ ใสแหนวเลยค่ะ แล้วก็ไม่เหม็นหืนด้วย แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ มันหมูที่แค่เลจะใช้เจียวเป็นใช้เป็นมันหมูติดหนังนะคะ ก่อนจะเจียวแค่เลจะนำไปแช่ตู้เย็นให้เขาแข็งก่อน ที่แช่ให้เขาแข็งก่อนก็เพราะว่าเวลาเรานำมาหั่นเนี่ยจะได้หั่นได้ง่ายๆค่ะจากนั้นนะคะก็นำมาหั่นชิ้นได้เลยค่ะ เมื่อเราแช่ตู้เย็นจนแข็งแล้วเนาะ นี่ค่ะเห็นไหมคะว่ามันจะหั่นง่ายนะคะ ชิ้นนะคะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกิน ถ้าหากว่าเราหั่นชิ้นเล็กเกินเนี่ย เวลาไปเจียว เวลาน้ำมันเขาออกเนี่ยเขาจะเหลือหดเป็นชิ้นเล็กนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นขนาดนี้กำลังพอดี จากนั้นก็นำไปล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะแค่เลยว่าน้ำมันหมูนะคะที่เราเจียวเองเนี่ยเวลาทำกับข้าวแล้วมีความหอมอร่อยมากกว่าพวกน้ำมันพืชน้ำมันขวดนะคะ เวลาแค่เลยไปตลาดนัดแล้วเจอก็จะซื้อมาเจียวเก็บไว้ติดครัวประจำค่ะไว้ทำกับข้าวเนาะค่ะ จากนั้นก็นำมันหมูที่ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาใส่ในกระทะ เราจะยังไม่เปิดไฟนะคะตามด้วยเกลือป่นค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เอ่อมันมันกระเด็นนะคะ เวลาเราเจียวไปนะ จากนั้นค่ะก็จะใส่ขิงนะคะ ประมาณ สี่แผ่น ห้าแผ่นนะคะ ขิงหั่นชิ้นเนาะ ขิงนี่แหละค่ะ จะช่วยให้เวลาเราเก็บไว้นานๆแล้วมันจะไม่มีกลิ่นหืนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปสักประมาณครึ่งหนึ่งของมันหมู จากนั้นค่ะก็ทำการเปิดแก๊ส เราจะทำการต้มก่อนนะคะ ต้มให้มันหมูสุกก่อนได้เลยค่ะ วิธีนี้เลยค่ะ จะทำให้น้ำมันนะคะ มีความใสน่ารับประทานค่ะ นี่ค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะ เขาเริ่มเดือดนะ เมื่อน้ำแห้งเนี่ย น้ำมันเขาก็จะเริ่มออกมาเองค่ะ นี่ค่ะ พอน้ำเริ่มแห้ง น้ำมันใสๆก็จะเริ่มออกมาแล้วเห็นไหมคะ จากนั้นเราก็เจียวไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ จนกว่า จนกว่าเขาจะเหลืองค่ะ นี่ค่ะ ของแค่เลเหลืองขนาดนี้แค่เลว่าได้แล้วนะคะ เอ่อ กากหมูกำลังกรอบๆเลยเนาะ จากนั้นก็ตักกากหมูออกได้เลยค่ะ กลิ่นหอมด้วยนะคะเนี่ย กรองน้ำมันหมูเก็บไว้นะคะ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ตั้งไว้ในครัวนะคะ รับรองเก็บไว้หลายวันก็ไม่มีกลิ่นหืนแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำมันใสมากเลยนะคะเนี่ยในส่วนของกากหมูเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะทำน้ำจิ้มนะคะ กินเล่นหรือว่าจะเอาไปผัดพริกแกงก็อร่อยค่ะ ค่ะก็เป็นวิธีการเจียวน้ำมันหมูให้ใสแล้วก็ไม่เหม็นหืนง่ายๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ